กลับไปสาน้องคิดว่ามันบ่ดีที่ไอเป็นแบบนี้น้องบ่เห็นดีนำกลับไปสาก่อนที่หัวใจถลำก็น้องสิคิดนำคนที่เป็นผัวเพิ่นอยากให้อายคิดดีๆสาเกินก่อนที่อายสิเดินออกมานอกใจเมียน้องบ่อยากมานั่งคิดนั่งเคลียร์เรื่องผัวเมียเมียอายไปเคลียร์กันเองเตือนตัวเอง ดีๆเด้ออาย อย่าเปิดหัวใจ หักไผง่ายๆให้คิดพอหน้าเมีย กลับไปเคลียร์กับเมียของอายสาก่อน เอาให้แน่นอนก่อนสิมาเป็นแฟนน้อง จบกันอีแล้วบอกหรือน้องแค่ตัวสำรอง เรื่องที่บ่ถูกต้องโปรดอย่าทดลอง เพราะน้องบ่แม่นของ ตา ขอบคุณเสียงประมือด้วยนะคะน่ารักมาก อยากให้อายคิดดีๆสาเกินก่อนที่อายสิเดินออกมานอกใจเมีย น้องบ่อยากมานั่งคิดนั่งเคลียร์เรื่องพวกผัวเมียเมียอายไปเคลียร์กันเองเตือนตัวเอง ดีๆเด้ออาย อย่าเปิดหัวใจ หักไผง่ายๆให้คิดพอหน้าเมีย กลับไปเคลียร์กับเมียของอายสา เอาให้แน่นอนก่อนสิมาเป็นแฟนน้อง จบกันอีแล้วบอกหรือน้องแค่ตัว สำรอง เรื่องที่บ่ถูกต้องโปรดอย่าทดลอง กลับไปเคลียร์กับเมียของอายสาก่อน เอาให้แน่นอนก่อนสิมาเป็นแพ้น้อง จบกันดีแล้วบอกหรือน้องแค่ตัวสำรอง เรื่องที่บ่ถูกต้องโปรดอย่าทดลอง เพราะน้องบ่แม่นของ ตาย เรื่องที่บ่ถูกต้องโปรดอย่าทดลอง เพราะน้องบ่แม่นของ ตาย ขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะคะโอ้โหน่ารักมากวันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากพี่สมชายนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ดีใจมากนะวันนี้เป็นส่วนหนึ่งในงานบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ขอให้บุญนี้นะกลับไปยังน้องๆมากมายเลยแล้วก็ คนที่นี่ด้วยนะคะน่ารักมาก
สำหรับพี่เองก็ดีใจมากๆเหมือนเจอเรื่องงานด้วย
ดีใจมากที่กันพี่สมชายนะก็เจอพี่สมชายตามงานนะไปหาเรื่อยๆเลยนะดีใจมากนะดีใจที่บอกว่ากระโดดกอดคอกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เป็นแบบพี่น้องพี่น้องนะคะแล้วก็วันนี้นี่ขอขอบคุณไปยังพี่อูด้วยคมชัดลึกวันนี้ไลฟ์สดด้วยพี่เล็กด้วยแล้วก็เฮียกอด้วยนะคะน่ารักมากนะคะเป็นกันเองที่สุดเลยนะคะ
ได้ เป็นเดียวเหรอ
เพลงเดียวค่ะเพลงเดียวเพลงเดียวยังมีศิลปินเยอะแยะมากมายนะวันนี้เราขนมาจากตลาดไทยนะโอ้โหหลายเข่งเลยนะคะบางเข่งนั่งเน่ากันบ้างก็มีนะคะ
ครับ
ต้องให้ติ๊กพูด
ยังไม่เน่ายังไม่เน่านะ
ไอ้ยา